สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ คนไทยเรียกว่าเมาส์ปากกานะครับผมนะ อันนี้ภาษาอังกฤษเนาะเขาเรียกว่า Pen Tablet นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาถูกประหยัดนะครับ แล้วก็พื้นที่การใช้งานก็เล็กหน่อยนะครับ ยี่ห้อ VEIKK นะครับ รุ่น S640 นะครับ รุ่นนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะ เป็นร้านจากจีนนะครับ ใช้เวลาส่งประมาณสัก 2 อาทิตย์น่าจะได้นะครับ ส่งมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะแกะกล่องแล้วก็ test ดูว่า Windows นะครับบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้งานได้ดีเหมือนกับรุ่นใหญ่ไหม รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไว้ก็คือเป็นรุ่น A15 Pro นะครับผมก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับนี่ กล่องก็ประมาณนี้เบาๆนะครับ พกพาสะดวกดีนะผมว่า เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคมาดูนะครับว่ากล่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม มีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ ดูกล่องก่อน นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้มี serial number Made in China นี่มีคำอะไรเนี่ย Free You My ยี่ห้อเขานะครับ อ๋อด้านหลังมีรายละเอียดอยู่นะครับ ดูตรงนี้กันสักหน่อยนะครับ โมเดล S640 นะครับ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ ในตัว ปากกา มี ขนาดนะครับ เป็นมิลลิเมตรนะ 218 คูณ 130 คูณ 9 มิลลิเมตร ระดับการกดนะครับ น้ำหนักของการกดรับได้ 8,192 อันนี้เท่ากับรุ่นใหญ่เลยนะอันนี้แต่ส่วนพื้นที่นี่เราจะเป็นเหลืออยู่แค่พื้นที่ใช้งานนะ6คูณ4นิ้วนะครับสำหรับรุ่นใหญ่ที่ผมเคยใช้ A15 Pro นะครับ น่าจะเป็น 10คูณ6นิ้วนะครับ ใหญ่กว่านะครับ ก็มีความ การอ่านนะครับ ในความสูงของมันก็คือ 10 มิล แล้วก็ rate ของมันนะครับนี่ครับ Report rate 250 RPS อันนี้คือความไวในการส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ interface เป็น USB นะครับ อันนี้บอกว่า Micro USB แล้วก็มีความละเอียด ตรงนี้นะครับอยู่ที่ 5080 LPI Color Black อ๋อ นี่เป็นสีดำ ก็มีรายละเอียดของเว็บไซต์ ก็ driver สามารถดาวน์โหลดได้ที่ veikk.com นะครับ โอเค เดี๋ยวลองแกะกล่องดู จริงๆอะผมแกะแล้วล่ะผมแกะให้ดูอีกที ชึบ น้ำหนักเบาครับผมเท่าที่ผมดูข้อมูล น่าจะประมาณ300 กรัมได้3 ขีด ผมน่าจะใส่ผิดทางมานะแต่ว่าเราจะดูของข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่มาดูนี่ก่อนนี่เป็นซองที่ใส่ปากกา นี่ ปากกาเป็นแบบนี้ครับ ขยับขยับได้นิดหน่อย ปุ่มกด มี2ปุ่ม ตรงนี้เป็นหัวตัด ตูดมันตัดนะครับ ซองก็นุ่มนิ่มนะครับ มาดูนี่กัน ปึ๊บข้างในมีอะไรอีก อันนี้เป็นตัวสำรองของ หัวปากกาเขาจะเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ ใช้ไปเนี่ยมันจะสึกหรอนะครับ เขาก็เลยมีหัวตัวนี้ นะครับ มันเป็นตัวสำรอง ไอตัวเหมือนลูกกุญแจโลหะนี่เป็นตัวถอดนะครับถอด จะมีให้สำรองมา8อันมา1 2 3 4 5 6 7 8 8นะครับ เม็ดสีดำๆที่เป็นหัวปากกาเนี่ย มี8นะครับ นี่บัง8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับตัวนี้มาก็รวมเป็น9กับปากกา แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็เก็บเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้อย่าไปทิ้งนะครับ นี่ผมแกะออกมาเรียบร้อยก็มีคู่มือมีใบรับประกันหรือเปล่า อ๋อเขาบอกว่าให้ driver มันไม่ได้อยู่ในตัวนี้นะมันต้องไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นี้ veikk.com veikk.com นะ แล้วก็มี QR code ที่จริงด้วย Twitter Facebook Instagram YouTube อ๋อ ก็ดีนะเขาก็บอกมาแบบนี้ ส่วนคู่มือก็ไม่น่ามีอะไรนะ คร่าวๆก็เขาคงจะบอกว่ามีอะไรมาบ้าง ตำแหน่งพื้นที่มีสาย มีปากกามีคู่มือเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรมาบ้างปุ่ม1ปุ่มล่างปุ่ม2ปุ่มบน มีวิธีถอด วิธีถอดคือ เอาปากกาจิ้มลงไป แล้วก็เอียง เอียงแล้วก็ดึงนะครับอันนี้ผมเคยทำวิธีนี้ให้ดูแล้วใน คลิปก่อนนะครับของตัว A15 Pro นะครับ นี่เป็นภาษาจีนแล้วใช่ไหมหรือเกาหลี เกาหลี มีภาษาเกาหลีด้วยเหรอ ภาษาอังกฤษกับเกาหลีครับ โอเคก็หลักๆจะมีประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ ทีนี้มาดูตัวหน้าตาของตัว Pen Tablet นะฮะหรือเมาส์ปากกาที่เราเรียกกันติดปากของคนไทยนะ แสงนี้มันสะท้อนนะเดี๋ยวมองไม่เห็นโอเคขยับนิดนึง ทีนี้ขนาดความสูงความยาวผมให้ดูคร่าวๆเนาะ มีไม้บรรทัดบ้างไหมล่ะ อันนี้จะเรียกว่าไม้บรรทัดได้ไหมเนี่ยใช่ แต่เป็นไม้บรรทัดแบบแปลกประหลาดนิดนึง หน่วยเซนนะครับ หน่วยเซน วางดูปั๊บ21เกือบ22เซนนะครับ เกือบ22เซน21เซนกว่า21เซนครึ่งกว่า เกือบ22เซนนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้เกือบ13เซนก็12เซนครึ่งนะครับ ความหนาจะมีตรงนี้เป็นป่องๆครับมันจะป่องอยู่ ป่องนะ ตรงนี้ประมาณ8มิลน่าจะได้8มิลตรงนี้เหมือนเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขาอยู่ฝั่งกันนี้เป็น พูดง่ายๆเป็นวงจรนะครับ ส่วนตัวนี้มีความ มันก็ลื่นนะแต่มันก็ฝืดๆนิดๆนะไม่ถึงกับลื่นปลื้ดนะครับเป็นสักๆนิดนึงตรงนี้แต่ตัวนี้ไม่มีแผ่นพลาสติกแปะอะไรมาให้นะครับไม่เหมือนรุ่นใหญ่ที่มีแผ่นพลาสติกใสๆมาให้ด้วย โอ้ดูข้างนี้บางจัง มันหนาอยู่ประมาณแค่ ผมว่าประมาณ 3-4 มิลอะ3 มิลกว่า4 มิลนะครับ โอเคหน้าตารวมๆก็เท่านี้ส่วนสายผมว่าน่าจะสักเมตร ยาวสักเมตรหนึ่งน่าจะได้แหละ โดยปกติทั่วไปก็จะมาสักเมตรเมตร20ขั้วของมันถอดไม่ได้นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นไมโคร USB อะไรของเขาอะ ขั้วตัวนี้มันดึงออกไม่ได้เหมือนรุ่นใหญ่นะครับ แต่ก็ดีนะครับมันล็อกอยู่อย่างเงี้ยมันคือทำให้ไม่มีการเคลื่อนที่แล้วก็ไม่เสียหายนะครับ ติดกันไปเลยไม่หายไม่แน่นอนว่างั้นเถอะ แต่ตรงนี้ระวังนิดนึงนะผมมองเห็นข้อเสียอันนึงตัวนี้ควรจะมีถ้าเราเดินทางนะครับน่าจะมีถุงพลาสติก อย่างเงี้ยคุมเอาไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นโลหะใช่ป่ะ มันจะไปขูด คือเราเก็บรักษาไม่ดีตัวนี้มันจะไปขูด พลาสติกทำให้เกิดรอยได้นะครับเนี่ยมันขูดได้คือเนี่ย คือถ้าเราไปเดินทางแล้วใส่ถุงไปด้วยกันแล้วก็เอานี้ไปวางเลอะเทอะ ตัวนี้ต้องใส่นะครับใส่ถุงพลาสติกหรืออะไรห่อก็ได้นะครับเป็นซิปล็อกก็ได้ เนี่ยหาซิปล็อกใส่เข้าไปข้างในเงี้ยก็ดีหรือเป็นถุงพลาสติกก็ได้ถุงผ้าอะไรหุ้มตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ไม่ต้องทิ้ง เวลาจะเดินทางก็สะดวกหน่อยแล้วก็คิดว่าป้องกันรอยได้พอสมควร ใส่แบบนี้ หรือถ้าขยันก็ทำเป็นถุงผ้าถุงกระดาษมาใส่ก็ยิ่งดีอย่างนี้ก็โอเค อย่างน้อยการเป็นรอยได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะ เบาครับผมเล็กด้วยผมรู้สึกว่ามันแบบ ดูดิ นะถ้าเป็นกระดาษ A4 มีไหม นี่กระดาษ A4 นะครับ โอ้มันเป็นครึ่ง A4 เองอะ มันประมาณครึ่ง A4 ครับ นี่ A4 นะ ไม่ถึงครึ่งด้วยประมาณครึ่งอะ ขอกระดาษ A4 นะครับ โอเคผมว่าอันเนี้ย ผมพับให้เป็นครึ่ง A4 นะ ใกล้เคียงครึ่ง A4 เลยครับ นี่ ครึ่ง A4 สูงกว่ากันนิดนึงโอเคเบาด้วยผมรู้สึกว่ามันเบามาก พกพาสะดวกนะครับโอเคต่อไปก็จะต้องไปทดสอบนะครับบน คอมพิวเตอร์กันว่า Photoshop เราทำงาน ประสิทธิภาพมันดีไหมนะครับนี่เราไปไหนมาไหนเราก็พกประมาณ อย่างนี้อย่างนี้นะครับเนี่ย ใส่ถุงผ้าถุงอะไรไปแค่นี้เบาๆสบายๆพกกับโน้ตบุ๊กไปก็ได้นี่ผมว่าสะดวกดี นี่หรือคอมที่ไหนไม่มีใช้เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบ ลง driver ทีหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ยาวไป เดี๋ยวไปดูในคอมนะครับผมจะไปสรุปกันตรงนั้นว่า ประสิทธิภาพใช้ได้ไหมสู้รุ่นใหญ่ได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ หน้าตาก็สวยอยู่นะนี่ แต่ปุ่มไม่มีนะ ลืมบอกอย่างปุ่มไม่มี มันไม่เหมือนรุ่นอื่นบางรุ่นจะมีปุ่มแบบ hotkey ให้กดนะครับอันนี้ไม่มีนะ ประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยวผมจะให้ดู ข้อมูลนะครับของ ตัวเมาส์ปากการุ่นนี้นะครับ นี่ตัวนี้ผมยังไม่ได้เสียบเลยนะครับ ผมให้ดูข้อมูลคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นร้านที่ผมซื้อใน Shopee นะครับ ชื่ออะไรเนี่ย Happy Day 365.th นะครับ เนี่ยรุ่นนี้แหละ S640 นะครับ นี่6 x 4 นิ้ว Windows ได้ Mac ได้นะครับ นี่รายละเอียดปลีกย่อยครับผมไม่อ่านให้ฟังนะครับผมอธิบายไปแล้วคร่าวๆนะครับ ทีนี้จะมีรุ่นหนึ่งที่ผมจะลองอยากให้ต้องเทียบดูก็จะเป็นรุ่นนี้ รุ่น A15 Pro นะครับ จะมีปุ่มรุ่นนี้จะมีปุ่ม ก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับเป็น10 x 6 นิ้วนะครับ เนี่ยมีปุ่มแล้วก็ จะมีตัวหมุนได้นะครับนี่แล้วแต่เรากำหนดว่าจะให้ปุ่มนั้นทำอะไรนะครับเนี่ย เขาจะใหญ่เลย กว่าสบายหน่อยก็ราคาตกอันนี้ ประมาณ 1,500 1,600 ส่วนตัวนี้นะครับที่จะรีวิววันนี้ก็เป็น690นะครับ690เล็กดีนะครับ ทีนี้ผมจะลองหาดาวน์โหลด driver เลยนะครับ ซึ่ง ผมจะลอง search เลยใน Google เลย นะ Google อ่ะ นี่ไปหาที่เว็บไซต์เขาก็ได้นี่ veikk.com ไปที่ support นะครับ support download support download นี่ไหม วิก็มีรุ่นนี่ อ๋อ กดตรงนี้ได้ไหม info เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยนี่หน้านี้ครับ ก็มี specification นะประมาณนี้ ดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด ไหนมีไหม กดยากนะ โอเค ทีนี้ลองเลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่าง scroll ลงมา มันจะมีโมเดลนี้เป็น A30 ไม่ใช่ ต้องเป็นโมเดลนี้ S640 นะครับ ผมใช้ Windows นะครับ คอมพิวเตอร์เป็น Windows 10 เอ้ย Windows 7 Windows 10 ใช้ได้ตัวเดียวกันนะครับดาวน์โหลดตรงนี้ ทีนี้จะเซฟไว้ที่ไหนก็อย่าลืมดูด้วยว่าเราจะเซฟไปที่ไหน ผมก็เซฟไว้ที่เดิมๆที่ผมได้ C BabbTaoTao นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอันนึง เป็น S620 เอ้ย640 เซฟ ทีนี้ผมกด Ctrl J นะ อ๋อ มันดาวน์โหลดอยู่นะ ผมดับเบิลคลิกนะครับ หรือเราจะเปิดที่ ไดซีก็ได้นะ ไดซี เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวหรือจะเปิดไดซีก็ได้นะครับนี่ผมเปิดได้โปรแกรมนี้ก็ได้ มันอยู่ที่BabbTaoTao S640 เนี่ย มันจะมีไฟล์มา 20 เมก 20 เมก VK Tablet Driver Win เนี่ย ตัวเนี้ยรันไปเลยครับ แล้วก็ติดตั้งซะ รันนะครับ เขาจะติดตั้งไว้ที่โปรแกรมไฟล์ VK Tablet Install เฮ้ผมเคยติดตั้งไว้แล้วยังวะ เหมือนเขาจะติดตั้งไปแล้วมั้ง ผมกด พยายามได้ไหม ผมกด ignore แล้วกันนะ ลองดู เหมือนผมไปกด ลงทับเวอร์ชันเดิม ซึ่งเคยใช้ตัว A15 Pro ไปแล้วแต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้มีการเตือนก็สบายครับวิ่งชิวไปเลย ติดตั้งทีเดียวจบ ไม่มีอะไรมาก โอเค complete นะครับ ผมกด complete โอเค เมื่อกี้มันลง driver เสร็จแล้วนะครับ ก็มีโปรแกรมของมันนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นไอคอนเล็กๆ สีน้ำเงิน ชื่อว่า VEIKK Tablet นะครับ โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ ถ้าลงใหม่เนี่ย มันจะรอสักแป๊บหนึ่ง มันจะมีการ detect แล้วก็เสียบ USB เข้าไปในเครื่องคอมนะครับ ให้เรียบร้อย ทีนี้รุ่นก็จะตรงกันหน้าตาของตัวปากกา แล้วก็จะเห็นว่ามีปุ่มที่1ปุ่มที่2เหมือนกันเลย เหมือนกับบนนั้นนะครับ แล้วทีนี้ ตรงนี้ รุ่นก็จะขึ้นตรงนะครับ S640 นี่ลองกดดูนะครับ ผมจะลองคลิกกดดูเนี่ย มันจะมีน้ำหนักให้เราเห็นแบบว่าทำงานโอเคเปล่า ลองปรับตรงนี้ดูว่าเราต้องการให้น้ำหนัก กดน้อยๆขึ้นเยอะไหมก็จะเป็นแบบนี้หรือกดน้อยๆก็คือน้อยๆแล้วกดหนักๆมันถึงจะขึ้นแรงๆมันถึงจะขึ้นเยอะๆแรงกดเขาเรียกว่าการปรับค่าแรงกด เขาเรียกการปรับค่าแรงกดนะครับตามที่เราชอบนะครับซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับก็เขาบอกว่ามีปุ่มที่1ปุ่มที่2จะตั้งเป็นอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้เราก็ไม่ต้องปิดนะก็ ลดรูปไปเล็กๆเสร็จแล้วก็สำหรับ Photoshop ก็กลับไปดูคลิปผมนะครับสำหรับคนที่ ถ้าเปิด Photoshop แล้วมันใช้งานไม่ได้มันจะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ผมสอนวิธีการ แก้ไขทำให้มันรู้จักการ ใช้งานของปุ่ม เขาเรียกอะไรแรงกดการรับแรงกดของเมาส์ปากกานะครับ ซึ่งผมจะขอลองทดสอบบน Photoshop แล้วก็ Illustrator ให้ดูนะครับ ไปที่นี่ครับ New ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะ New มาใหม่ A4 แนวนอนโอเค ให้เปิดตัวนี้ครับ มันจะมี Windows Brush Setting แล้วก็ Brush เปิด 2 ตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้คือ Brush Setting ตัวนี้คือ Brush ก็เลือกอะไรที่เราชอบใจแต่ผมจะลองเลือกกลมๆธรรมดาดูก่อนนะครับแล้วก็สี ผมเอาสีแดงๆให้มัน ชัดๆไปเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ ไปดูที่ Brush Setting นะครับจะมีคำว่า Pen Pressure คือแรงกดปากกา ถ้ามันมีรูปเครื่องหมายสามเหลี่ยมตกใจนั่นคือมันยังใช้ไม่ได้นะครับให้ไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือมันใช้ได้แล้ว อันนี้คือเราสามารถกำหนดได้ว่า เนี่ยมันจะมีค่าต่างๆเยอะ จะมีตัวหนึ่งเป็น Shape Dynamic อย่างเช่น Shape Dynamic เนี่ย ไซส์ขนาดนะครับ เราจะให้มีผลต่อเรื่องของการกดได้ไหม จะให้ไซส์เท่าไหร่ยังไงอันนี้เห็นไหมหน้าตามันจะบอกมาเห็นไหม คือมันปรับได้เยอะครับความกลมความไม่กลมอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องกับแรงกดไหมอะไรเงี้ยผมจะเอาแค่ขนาด เอาแค่ขนาดผมก็เอาใช้แค่นี้พอ ผมกดเบาๆ กดหนักเห็นไหม กดเบา หนักก็ถ้าขยายขนาดก็มีบอยไม้กับลอลิง อันนี้เล็กบอยไม้เล็กลงลอลิงใหญ่ขึ้นเห็นไหมกลมๆใหญ่ขึ้น ผมต้องเขียนชื่อนะ อันนี้ไม่ได้กดหนักนะเบาๆแต่กดหนักมาหนักมากๆเป็นไงเห็นไหม การเซตของผมเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นรอยแบบนี้เห็นปะ แบบมันจะเหมือนกับที่เราเซตค่าใน brush setting ตรงนี้เห็นปะครับ แสดงว่ามันก็คือใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย ทีนี้เราจะเปลี่ยนสี ก็ลองเปลี่ยนดู เปลี่ยน brush เป็นแบบอื่นก็ได้ลองดูนะครับ แล้วแต่ชอบแบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะ ตรงไหนที่จะให้มีผลแล้วก็มาคลิกตรงนี้ดูอ้าวตัวนี้ Pen Pressure โอเคเรากำหนดไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม เราก็จะเอา brush ตัวอื่นมาใช้ละ ทีนี้จะขยายขนาดใช่ไหมอ้าว กดลอลิงลอลิง อ่ะอ๋อบัตรเขาเป็นอย่างนี้ <laughs> บัตรเขาเป็นหน้าตาแบบนี้โอ้นี่ไง ปึ๊บลงเบาๆเบาๆหนักอืดเป็นไงฮะ เล็กลงก็ได้ ปึ๊บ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  ขอ test หน่อย เนี่ยผมยังไม่ใช้ไม่คล่องครับตรงช่วงนี้แต่ว่าต้องไปเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ บัตร กับบัตร setting ตัวนี้สำคัญนะครับ ซึ่งจะสามารถทำให้เราใช้งานพวก นี้ได้ เอ๊ะเท่าที่ผมดูมันมีนี้ด้วยนี่มันมีปุ่มแสงสว่างตรงนี้อยู่แว็บหนึ่งสีน้ำเงินดวงไฟอยู่แว็บหนึ่งตรงนี้ พอเราเอาเมาส์มาวางปุ๊บมันจะขึ้นเป็นแสงสว่างตัวนี้สีน้ำเงินแวบๆ ปึ๊บเบา หนัก ลองกลับไปที่กลมๆ soft ๆดูบ้างกดนี่ปึ๊บไซส์เท่าไหร่ กดให้เป็น Pen Pressure แบบลองดู เปลี่ยนสีหน่อยเป็นสี ขอเป็นสี สีน้ำเงินก็ได้ นี่เบานี่เบาเล็กๆเบาๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะมันก็เอาบัตรตัวนี้มาใช้ป่ะถ้าเรากดแรง ใส่เขาได้แค่นี้ ลองขยายขนาดขยายขนาดโอ้มันแบบซึมๆนิดนึงเหมือนหมึกซึม แหม ใช้ได้ใช้ได้ โอเค Photoshop ถือว่าผ่านใช้ได้เลยนะครับผมคิดว่า ขนาดว่ามันตัวเล็กนะมันก็ยังทำงานได้ดีเหมือนกับรุ่นใหญ่เลย เหมือนรุ่น A15 Pro เพียงแต่ว่ามันไม่มีปุ่มให้กดเป็น Hotkey นั่นเอง พื้นที่เล็กจริงแต่ว่าการทำงานดีนะครับ ดีเลยใช้ได้ ผมจะไปที่โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Illustrator ผมลองไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่งให้ดู อันนี้ผมก็ไม่คล่องเหมือนกันพอได้พอใช้ได้ ให้ไปเปิดตรงนี้ Windows แล้วก็บัตร มันก็จะลอยตัวนี้ขึ้นมา Windows บัตร F5 ก็ได้ F5 ปึ๊บทีนี้ผมลองกดไปที่เครื่องหมาย3ขีดตรงนี้ แล้วก็ ลองไปที่บัตร Option ครับบัตร Option ก็จะมีไซส์ให้เราเห็นเห็นไหมไซส์แล้วทีนี้ไซส์ตอนนี้มันจะเป็น random ทีนี้ผมเปลี่ยนให้เป็น pressure ครับแล้วก็มาเลือกด้านหลังเป็นตัวแปร ก็เพิ่มค่ามันหน่อยนี่เห็นไหมผมเอาใหญ่สุดแล้วนะ15นะอ่ะ สี โอเคไปก่อนนะโอเค สีจะเอาสีอะไรตอนนี้ผมสีดำเอาสีแดงนะ ใช้มาปากกานะคลิกวาดดูแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหม เบาๆปื๊ด ลองเขียนเห็นไหม ทำฟอนต์ลายมือได้สบายเลยเนี่ย นี่เห็นไหม ขนาดไก่เขี่ยเนี่ยไก่เขี่ยก็ยังดูดีเลย <laughs> คือดูผมว่ามันง่ายมากเลยนะ ใช้งานดีเลยนะครับใช้งานดีเลย ต้องสีเขียวมากครับ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีบอยไม้ลอลิงเหมือนกันเราสามารถย่อขยายขนาดของบัตรได้เหมือนกัน นี่ นะ บัตรมันมีเยอะแยะต้องลองไปฝึกใช้บัตรกับบัตร option ดูนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เนี่ยบัตรกับบัตร option ตัวนี้ต้องฝึกใช้เนี่ยจะให้แบบไหนยังไงจะ pressure จะมีผลต่อองศาด้วยไหมอะไรเงี้ย เช่นมันจะมีบัตรแบบเอียงมั้ย นี่แบบเอียง ผมขอลอง double click เนี่ยองศาตัวนี้มัน90ป่ะเราลองใช้ pressure ในการกำหนดด้วยแล้วตัวแปรลองกำหนดเป็น100ก็ได้เอา ผมกดลองดูนะ เป็นสีสักหน่อย สีน้ำเงินก็ได้เอา เห็นปะเห็นปะเหมือนหัวตัดอันเนี้ย ผมกดหนักเกิดอะไรขึ้นลองดูนะครับ สวยเฮ้ หัวตัดฝึกเขียนได้สวยอันเนี้ย พอใหญ่กว่านี้หน่อยกดลอลิง ใหญ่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  ว้าลายมือผมไม่สวยเองอะ โอเค <laughs> ผมถือว่าผ่านนะครับ Tablet รุ่นนี้นะครับ VEIKK S640 ผมถือว่าสอบผ่านใช้ได้เลยราคาถูกอยู่ประมาณแค่700 บาทเองนะครับ แต่ก็ต้องรอการจัดส่งจากประเทศจีนหน่อยก็มีร้านคนไทยขายครับรับมาขายก็ประมาณสัก700 ต้นๆนี่แหละก็ไม่แพงเท่าไหร่ส่งเร็วหน่อยก็จะมีเหมือนกันสต็อกอยู่ในไทยก็ลอง สอบถามคนขายดูในผมซื้อจาก Shopee นะแอปอื่นก็น่าจะมีนะแอปอื่นแอปขายสินค้าอื่นก็น่าจะมีขาย ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ จะได้เลยครับ เยี่ยมครับรุ่นนี้ใช้ได้ เบาพกพาสะดวกด้วย